สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card แต่มันเป็นซีรีส์นะคะ ซีรีส์ของความสัมพันธ์ของคนที่แอบชอบ แอบรักใครคนหนึ่งอยู่ มีคนในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ซีรีส์นี้ก็มันก็จะมีหลากหลายความสัมพันธ์ใช่ไหมแค่อาจจะทำช้านิดนึงแต่ว่าเค้กก็ทำเรื่อยๆนะคะก็ EP นี้เป็น EP แรกของซีรีส์คนแอบชอบ ซึ่งคำถามเนี่ยง่ายมากเลย ก็คือคุณเป็นใครในชีวิตเขา มีตัวตนหรือเปล่าจ๊ะ แล้วก็ เขารู้ไหมว่าคุณแอบชอบ แล้วก็อาจจะมีคำแนะนำนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเค้กมี <coughs> เค้กมีการ์ด3ใบเป็นตัวแทนไพ่3กองให้เลือก ซึ่งกองที่1เนี่ยจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กฝั่งเนี้ยเสมอนะคะ ในกองที่1 2 3ไล่ไปแบบนี้นะมาลองดูกัน ไพ่ใบไหนที่สะดุดตาที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าดึงดูดที่สุด ครั้งแรกที่มองอ่ะ ให้เลือกใบนั้นก่อนนะคะ มาเริ่มเลยนะ 1 2 3 จิ้ง กองที่1คือฝั่งนี้นะคะ ลองเลือกดู โอเค ใครที่เลือกไม่ทันก็กดหยุดนะคะ แค่ขออนุญาตเริ่มเลย <coughs> ขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่1นะคะ กองที่1ขอดูคำใบ้เกี่ยวกับคุณหน่อย แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณนะคะ คนที่เลือกกองที่1คุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ตุล กรกฎพฤษภธนู เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็คำใบ้ คุณเป็นคนที่ อยากรู้ทุกเรื่องเลยเกี่ยวกับคนที่ชอบ เวลาคุณชอบใครรักใครคุณอยากรู้ทุกเรื่องแอบส่อง แอบบางคนมีแอคหลุม มีบัญชีหลุมเพื่อไปส่องว่าเขาเป็นใครไปไหนกับใครมีเพื่อนกี่คนไปเดทกับใครมาแล้วบ้างนู่นนี่แฟนเก่าเขาเป็นใคร คืออยากรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับชีวิตเขา แล้วก็มีแอคหลุม มีแบบ บัญชีลับ คำใบ้ที่2คุณกับเขาไม่ใช่เพื่อนสนิท ไม่ใช่เพื่อนพี่น้องกัน อาจจะเป็นคนรู้จักอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่เพื่อนสนิท ไม่ใช่เพื่อนพี่น้องกันแน่นอน คำใบ้ที่3คุณกับเขายังไม่เคยสานสัมพันธ์กันหรือเป็นแฟนกันเลยด้วยนะคะ ไม่เคยร่วมงานกันด้วย คือตามหน้าไพ่ไม่เชิงไม่เคยร่วมงาน แต่อาจจะไม่ได้ทำงานใกล้ชิดกันนะ ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน physical มันไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน อันนี้เป็นคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองไปฟังกองอื่นได้นะคะ โอเค คำถามของเค้กคือ คุณเป็นใครในชีวิตเขา คุณเป็นใครในชีวิตเขาคะ คุณเป็นใครในชีวิตเขา คือตามหน้าไพ่อะคุณเคยเจอกันแค่ ครั้งเดียวหรือ2ครั้งเองปะ แค่นั้นเลยอะ หรือบางคนน่ะ รู้ว่าคนนี้มีตัวตนแต่เจอผ่านๆเห็นครั้งเดียว แล้วเอาออกจากหัวไม่ได้คิดถึงอยากเจออีกนึกถึงเรื่องเขาตลอดเลยอะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าตามหน้าไพ่อะเค้กมองว่าตัวคุณน่ะ ยังไม่ได้มีตัวตนในชีวิตเขาหมายถึงว่าเขาอาจจะ ได้ยินเสียงรถหรอ คือตัวคุณอาจจะยังไม่ได้มีตัวตนในชีวิตเขา เขายังอาจจะรู้จักหน้าคุณแต่ไม่รู้จักชื่อคุณอะไรเงี้ยแล้วก็ คุณยังเป็นคนแปลกหน้าค่ะสำหรับเขาอันนี้ที่เคได้ตามไพ่นะ แต่คุณน่ะดันคิดถึงเขามาเก็บเรื่องเขามาฝันหรือว่า รู้สึกชอบเขา โดยไม่มีเหตุผลอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็ มีความรู้สึกว่ากล้าๆกลัวๆอยากจะเข้าไปทำความรู้จักหรืออยากจะเข้าไปเป็น ส่วนหนึ่งในบรรยากาศที่มีเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยคือในเมื่อไพ่มันออกมาอย่างเงี้ย ไอ้คำถามที่ว่าแล้วเขารู้ไหมว่าคุณชอบอะเค้กว่าอันเนี้ยเราตอบได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิดไพ่เพิ่มว่าเขายังไม่รู้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณแบบตัวตนของคุณอยู่ตรงไหนในชีวิตเขาคุณยังไม่ได้ มีตัวตนในชีวิตเขาอะค่ะเค้กพูดถูกไหมไหนดูซิ ถูกต้อง คุณยังไม่ได้มีตัวตนในชีวิตเขายังเป็นคนแปลกหน้ายังเป็นคนที่เขาไม่ได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นน่ะเขาไม่รู้แน่นอนว่าคุณชอบนะคะแต่คนคนนี้รู้ว่ามีคนแอบชอบเขา หมายถึงว่าเขาอาจจะมีคนแอบชอบเยอะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าใครแน่นอนแน่ชัดประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็ คนคนนี้เขามีคนที่เขาคุยอยู่นะไม่เชิงว่าคุยจริงจังหรืออะไรอย่างงี้หรอกแต่ว่าเขามีคนหนึ่งอ่ะเขามีคนหนึ่งของเขาอยู่ในชีวิตจริงๆอ่ะ แต่เค้กไม่รู้ว่าเป็นแฟนหรือว่าเป็นใครหรือว่าเป็นแค่แบบ FWB หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขามีคนหนึ่งอยู่แล้วของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เค้กขอให้ไพ่แนะนำคนกองนี้หน่อยว่า ถ้าอยากมีโอกาสหรืออยากสมหวังกับคนคนนี้ ควรจะทำยังไงหรือมันพอจะเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยลองดู ไพ่กลับหัวหมดเลยไพ่บอกว่า คือไม่ต้องไปพยายามหรอกอย่าไปพยายามอะไรให้ตัวเองอะลำบากเลย คุณมีความรักความชอบความรู้สึกดีๆอะเก็บไว้ให้คนที่คู่ควรเถอะ กับคนคนนี้แบบเลิกคิดแบบไม่ต้องคิดเลยอะไรประมาณนี้มันเป็นไปไม่ได้หรือมันเป็นไปได้ยาก อาจจะด้วยเพราะว่า ชีวิตคุณกับเขาไม่ได้ข้องเกี่ยวกันแล้วตัวเขาเองก็อาจจะมีอีกคนนึงที่คุยจริงจังอยู่หรือบางคนเขามีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนเขาเป็นคนที่คุณไม่ควรไปยุ่ง เช่นเขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือแต่งงานแล้วนะคะเพราะว่าไพ่ High Priest เนี่ยมันสามารถไม่ใช่ไพ่ High Priest ไพ่ The Moon นะมันสามารถเป็นได้หลายอย่าง นะคะก็ไพ่บอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่า ไปชอบคนอื่นดีกว่าสาวประมาณนี้ <laughs> คือไพ่แบบประมาณนี้เลยนะคะ feel นี้เลย โอเคขออนุญาตไปต่อของเพื่อนที่เลือกกองที่2นะคะกองที่2ที่ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหน่อยนะคะ คนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนกรกฎนะคะ กัน มีนกรกฎกันมิถุนเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณนะคะคำใบ้เลยคือ1คุณเป็นคนที่ดูดวงได้หรือว่าชอบดูดวงนะคะคำใบ้ที่2คุณเป็นคนชอบกลางคืนมากกว่าตอนกลางวันคำใบ้ที่3คุณโสดแต่โสดไม่สนิท คำใบ้ที่4คุณคิดว่าตัวเองอ่ะจะต้องมีแบบ something หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่สมหวังในความรักทำให้ผิดหวังมาตลอดหรือว่าทำให้เสียใจอะไรอย่างเงี้ย คำใบ้ต่อมาคุณเพิ่งไปปาร์ตี้มาหรือไปฉลองวันเกิดไป รีสอร์ทไปกินอาหารที่ร้านอะไรบางอย่างหรือมี plan ที่จะ ไปดื่มไป drink เร็วๆนี้ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเร็วๆนี้อะไรเงี้ยถ้ามันยังไม่เกิดนะ อันนี้เป็นคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาคะอันนี้เป็นคำถามอ๋อ <laughs> ตามน้ำไพ่คุณเป็นคนที่เขาชอบ คุณเป็นคนที่เขาชอบคือตาโอเคเอาใหม่คุณเป็นคนที่เขาชอบคุณเป็นคนที่เขารักคุณเป็นคนที่เขาให้ความสนใจ เอาจริงคุณมาถามถึงใครเนี่ยถามคนถึงคนที่กำลังคุยกันอยู่หรือถามคนที่ กำลังออกเดทกันหรือคุณแอบชอบเขาแล้วตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าคุณแอบชอบอยู่อะไรเงี้ย คือเขาชอบคุณเหมือนกัน คุณเป็นคนที่อยู่ในสายตามีตัวตนเป็นคนที่เขารู้จักชื่อรู้จักหน้าเป็นคนที่เขาชอบ และยิ่งถ้าคุณเป็นคนมีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอะคือชัดเจนเลยว่าใช่แล้วคุณเป็นคนที่ ตามหน้าไพ่อะคุณเป็นคนที่เขารักด้วยอะ รู้เรื่อง เขาคิดว่าคุณเป็น soulmate เป็นคนที่ฟ้าส่งมาเป็นเนื้อคู่เป็นแบบ เป็นคนที่เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณอะ คุณแอบชอบเขาก็ชอบคุณเหมือนกันเค้กตอบแทนหมดเลยเขารู้ไหมว่าคุณชอบรู้แล้วเขาก็ชอบคุณเหมือนกันด้วย เฮ้ยคือไพ่อ่านง่ายมากนะคะตั้งแต่กองแรกแล้ว เค้กไม่พูดเยอะนะ <laughs> ขอคำแนะนำ แป๊บหนึ่ง ในกรณีที่ คุณไปแอบชอบคนที่เขามีเจ้าของอ่ะ เขาก็รู้จักชื่อคุณอยู่ดี แล้วต่อให้เขามีแฟนหรือมีครอบครัวแล้วหรืออะไรก็ตามเขาก็ชอบคุณคือตามหน้าไพ่อ่ะ ถามว่าคุณเป็นใครในชีวิตเขาเขารู้ว่าคุณเป็นใคร แล้ว คุณชอบเขาใช่ไหมเขาก็ชอบคุณเหมือนกัน เพราะอีกคำถามนึงคือเขารู้ไหมว่าคุณชอบรู้ไงแล้วก็ชอบคุณเหมือนกัน ต่อให้เขามีแฟนแล้วเขาก็ชอบคุณอยู่ดีคือตามหน้าไพ่เป็นแบบนี้เค้กก็อ่านตามสิ่งที่เราถามนะคะ ขอคำแนะนำให้กับคนที่เลือกกองนี้หน่อย โอเค ไพ่บอกว่าถ้า เขาให้คุณเท่าไหร่คุณให้เขาเท่ากัน แค่นี้เลยสั้นๆคุณชอบเขาเขาชอบคุณใช่ไหมคุณอยากเจอเขาอยากเจอคุณไหมถ้าเขาอยากเจอคุณโอเคไปเจอแต่ถ้าคุณอยากเจอฝ่ายเดียวเขาไม่อยากเจอไม่ต้องไปพยายามจะเจอนะคะไม่ว่าเขาจะโสดหรือไม่โสดตามหน้าไพ่นะ มันเป็นคำแนะนำเนาะ เขาให้เขาทำอะไรมาเท่าไหร่คุณให้มันเป็น equal ให้เท่ากันกับที่เขาให้เขาให้เวลาคุณ5นาทีคุณให้เขา5นาทีจบพอ แต่ถ้าอย่างที่บอกว่าแล้วถ้าเขาเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วล่ะแล้วยังต้องพยายามนู่นนี่คุณต้องไปคิดต่อเองเพราะเค้กแค่ให้แบบ เค้กแค่ให้คำตอบจากสิ่งที่เค้กถามตามหน้าไพ่ นะคะที่เหลือคุณก็ไปคิดพิจารณาเอาเองหลังจากนี้นะคะ จบ ขออนุญาตไปต่อกันเพื่อที่เลือกกองที่3กองที่3ที่ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะของตัวคุณหน่อยนะคะกองที่3ตามหน้าไพ่เนี่ยมีมีนกรกฎพิจิกนะคะมีพฤษภ มังกร เมษ ธนู คือไม่รู้ว่ามีสิงห์ไหมถ้ามีมังกรก็น่าจะมีสิงห์แหละก็เมษสิงห์ธนูนะคะเป็นไปได้โอเค ก็คำใบ้ที่1เลยตัวคุณ คุณโสดแต่ไม่สนิทคนที่มาเลือกกองเนี้ย คำใบ้ที่1คำใบ้ที่2คุณชอบดูดวงหรือว่าอาจจะเคยโดนหมอดูทักว่าคุณจะแบบ เจอแต่แฟนชาวบ้านมีแฟนชาวบ้านมาจีบมีแฟนชาวบ้านมาชอบหรือตัวคุณจะต้องได้แฟนที่มีตำหนิอะไรเงี้ยคำใบ้ที่3คุณเองเป็นคนที่ดูดวงได้อะไรเงี้ยนะคะ คำใบ้ที่4คุณเป็นคนที่มีรอยสักคำใบ้ที่5คุณเชื่อเรื่องของ Soulmate Twinflame มากคำใบ้ที่6คุณกำลังดีลกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว คำใบ้ที่7คุณรอใครสักคนหนึ่งกลับมาหา รอแฟนเก่ารอคนรักเก่ารอคนคุยเก่ารอใครสักคนหนึ่งเดินทางมาหาหรือว่ากลับมาเจอกลับมาหาคุณ โดยเฉพาะรอคนธาตุน้ำอะไรเงี้ย อันนี้เป็นคำใบ้ทั้งหมดถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลยลองเลือกกองอื่นนะคะ นี่คุณแอบชอบใครเนี่ย คือใน โอเค คุณเป็นใครในชีวิตเขาคะ คุณเป็นใครในชีวิตเขา อันนี้เป็นคำถามเนาะ คุณเป็นเด็กในชีวิตเขา เด็ก <laughs> เด็กหมายถึงว่าคนที่ยังไม่โต คนที่แบบไม่คิดให้ถี่ถ้วนก่อนทำก่อนพูดก่อนตัดสินใจ เป็นคนที่ ชีวิต ดูไม่ โอเค เขารู้ว่ามีคุณ มีตัวตนอยู่ เขารู้จักคุณ เขารู้ด้วยว่าคุณชอบเขามาก ทุกคนแปลกมากเลย energy เนี่ย เรื่องทั้งหมดที่กำลังพูดอยู่เนี่ย มันอาจจะเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วอะแต่ลองฟังดูก็ได้ค่ะ เขารู้ว่าคุณเป็นใคร แล้วเขาก็รู้ว่าคุณเป็นเด็ก คุณชอบเขามาก คุณคลั่งรักเขามาก บางคนเขาน่าจะเคยปฏิเสธคุณแบบทางอ้อมแล้ว แต่คุณอาจจะดื้อ หรือคุณอาจจะไม่ฟัง หรือคุณอาจจะยังอยากชอบเขาต่อนู่นนี่ หรือเขาเข้าใจไปเองว่าคุณยังชอบเขาอยู่ เป็นไปได้ เอาเป็นว่าเขารู้ว่าคุณเป็นใครในชีวิตเขา เป็นคนที่เด็ก เป็นคนที่ยังไม่โต เป็นคนที่พูดอะไรไม่ฟัง เป็นคนที่ เขาเคยปฏิเสธแล้ว ว่าตกลงเราเป็นอะไรกันอะไรเงี้ย แต่คุณก็ยังดื้อดึงดึงดันที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปกับเขา แล้วก็ คุณรู้ด้วยว่าเขาจะไม่คบกับคุณเป็นแฟน เขาจะไม่จริงจังในความสัมพันธ์นี้ แต่คุณก็เลือกที่จะอยู่ตรงนี้ อ่ะ ก็ในคำถามที่ว่าเขารู้ไหมว่าคุณชอบ เค้กก็ตอบแทนไพ่ไปหมดแล้วอะนะคะ แต่ถ้าให้เปิดอีกก็ตอบตรงๆว่ารู้ แล้วเขายังบอกอีกด้วยว่าคุณรู้ด้วยว่ายังไงก็ไม่ได้คบกัน ยังไงก็ไม่ได้เป็นแฟนกัน ยังไงก็ไม่มีทาง ความสัมพันธ์นี้มันไม่มีทาง settle ไม่มีทางเกิดขึ้น ไม่มีทางมี commit และเขาก็ชัดเจนแต่แรกตั้งแต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่รู้จักกัน แต่คุณก็ยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขา แบบที่ แบบเนี้ย ก็ไปแบบเนี้ย นั่นแหละ ส่วนใหญ่คนที่เลือกกองนี้เขามีเจ้าของแล้วอะนะคะ หรือ อย่างที่บอกมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วไอ้สิ่งที่เค้กพูดอยู่เนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้แล้ว คุณอาจจะตัดไปแล้วก็ได้ แบบไม่ได้คุยต่อแล้วอะไรเงี้ย แล้วตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้มีแฟนแล้วเขาอาจจะโสดก็ได้ตอนนี้อะไรเงี้ย แต่ว่า ณ จุดๆหนึ่งอะ นั่นแหละ เขารู้ว่าคุณชอบเขามาก แล้วคุณก็ไม่ไปไหน เลือกที่จะรอ เลือกที่จะอยู่ตรงนั้นเพื่อเขาอะไรเงี้ยนะคะ โอเค เค้กขอคำแนะนำให้กับคนที่เลือกกองนี้หน่อย ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ Oh my god ไพ่บอกว่ารักตัวเองเยอะๆ ให้รักตัวเองให้มากๆ มีความรัก มีเงิน มีทอง มีเวลาเท่าไหร่ทุ่มเทให้ตัวเองเถอะ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง หรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปร่างร่างกายจิตใจอะไรเงี้ยให้มันเป็นไปในทางที่ดีขึ้น แล้ววันหนึ่งคุณจะได้เจอเซอร์ไพรส์จากจักรวาล คุณจะได้เจอคนที่เขาคู่ควรและเหมาะกับคุณจริงๆ ที่ไม่ใช่คนคนนี้ ไพ่บอกว่าถ้ามีความรักมีเวลามีอะไรเท่าไหร่อะลงทุนให้ตัวเองหมดเลย 100% เทหน้าตักให้ตัวเองเลย ไม่ต้องไปให้ใครทั้งนั้น แล้ววันหนึ่งคุณจะได้กลับมาในสิ่งที่คุณทุ่มเทไปกับตัวเอง นะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย